ก็ฮะสวัสดีฮะพบผม TPG วันนี้มีเกมใหม่มาแนะนำครับ เป็นเกม Trackmania เป็นเกมใหม่ของ Uplay มั้งแต่ว่าในตัว Epic เกมมันแจกฟรีอ่ะ เพื่อนๆน่าจะยังไปดาวน์โหลดได้อยู่นะ เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้จำกัดเวลา ผมว่าน่าสนใจนะว่าเป็นเกมประมาณว่า F1 ประมาณว่าเหมือนแข่งรถ F1 ในสนามแบบพวกกีฬา ผมว่ามันน่าสนใจนะแบบเป็นเกมฟรีด้วยแผงภาพสวย การเล่นอะไรก็ดูน่าสนุกดีมาลองเลยดีกว่าครับ ผมได้ลองเล่นประมาณด่าน2ด่านละ เดี๋ยวผมเริ่มแบบไหนดีนะ แบบนี้ดีกว่า ผ่านด่านไปทีละด่านทีละด่าน เหมือนกับประมาณว่าแบบ dungeon อย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่า ถ้าผมออกเสียงผิดก็คอมเมนต์เป็นคาราโอเกะให้ผมดูหน่อย ผมจะได้ดูว่ามันออกเสียงยังไง โอเค ชึบไหลไปปั๊บ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวนี่เลย โอเค เลี้ยว อึ๊บ เอ้า กดผิดอีก กดรีอีก ลองใหม่สิ ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันด่านเนี้ย ดับเครื่องแล้วไงต่อ ดับเครื่องแล้วไงก็ต่อ ต้องไหลให้ถึงเหรอ แล้วข้างหน้าเป็นเนินเนี่ยนะ โอเค อย่างนี้ดีกว่า ผมขอเปลี่ยนด่านดีกว่า เน็กด่านเลย โอเค แปลกๆ ยังไงไม่รู้ ปกติผมเล่นแบบแข่งธรรมดาไง ไม่เคยได้แบบนี้สักที อันนี้ล่ะ จะยากแค่ไหนนะ มันเป็นแบบแนวโอลิมปิกอะ เหิน มับ อุ้ย หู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  มีแบบบินด้วย เจ๋ง มิติใหม่ <laughs> บินได้ด้วย เพิ่งรู้ โอ้ เจ๋ง เจ๋งไปอีก มาด่านต่อไปเป็นยังไง มันเป็นแบบเหมือนอาเซียนเลยนะ มีธงหลายประเทศเลยให้เราเลือก น่าจะแบบออนไลน์ได้นะผมเดาอะ อันนี้ผมได้ประมาณว่าออฟไลน์อยู่ ยังไม่ได้เก่งขนาดแบบ อ๋อ อันนี้คือรถ speed เหรอ โอเค รถ speed เอาจริงๆมันไปทางนู้นได้นี่หว่า เอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวผมไปทางเร็วๆเลยดีกว่า โอเค มีคู่แข่งละ โอ้ย อันนี้มาทางผิดทาง ชึบชึบชึบ เราเร็วกว่า อีกแล้ว ถ้าเราไปทางนู้นจะได้เร็วเร็ว speed กว่า อู้ โอเค ที่หนึ่ง ผมว่ามันแปลกๆเลยนะ มันแบบออกแนวกีฬากีฬาดิ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแบบแนวรถแบบเนี้ย โอเค ดูซิจะเป็นยังไง โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อุปสรรคเหรอ เฮ้ย อ๋อ แม่เหล็ก เหรอ หรือยังไง เป็นแม่เหล็กเหรอ ทำไมเลี้ยงไม่ได้อะ เอาใหม่ดิ <laughs> มันคืออะไรอะ อ๋อต้องให้มาทางตรงๆมาถึงมันคือห้ามเลี้ยว งั้นผม อย่างนี้แล้วกัน โอเค ปั๊บ ไปก่อนจ้า ให้มันงงให้มันเอ้า <laughs> มือเนาะมือไปกดโดนตัวรีทำไมเรา กูสาแบบมาดีแล้วโอเคมาอย่างนี้ปุ๊บโอเค ไปได้อยู่ โอเคเลิกแคนเซิลละ มับ บินบินบิน โอเคยังไงก็ตรงอยู่ มันห้ามเลี้ยวอะครับมันขับได้ตรงอย่างเดียวโอเค ได้เหรียญทองไหมเนี่ย มับด่านต่อไปเลย ดูที่มันได้ยากขนาดไหนผมก็ไม่เคยเล่นด่านแบบพวกนี้เหมือนกันนะผมเคยเล่นแบบด่านธรรมดา เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยกดแบบห้ามเลี้ยวเงี้ย ไปอันนี้อะไรอันนี้เราจะเจออะไร เราไปทางธรรมดาดีกว่า ชึบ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  อุ้ยอู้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 แรงแรงเกิน โอเค ได้เหรียญเงินเอง ไป next ด่าน ชึบชึบผมว่าน่าสนใจนะอยากให้เพื่อนๆแบบต้องถ้าอยากเล่นอย่างเงี้ยถ้าอยากให้สนุกก็ต้องมาหลายๆคนเงี้ยแล้วมาแข่งกันนะสนุกผมว่า ถ้าเล่นคนเดียวก็จะเหงาๆหน่อยนึง โอ้โหเลย <laughs> มาแรงเกินต้องค่อยๆไป มับ โอ้ไม่ถึง <laughs> ต้องไปยังไงให้ถึงเนี่ย เอ้า <laughs> กดผิดอีกแล้ว ผมจำในนี้ for speed ไงตัวปุ่ม B มันเป็นแบบเบรกไง โอเคถึงโอ้โหนิดเดียวเอง ไปกัน200กว่าครับ เบรกเอ้า <laughs> กดอีกแล้วอ่ะ โอ้โหกดตลอด เบรกเบรกเบรก โอเค ได้เลยแค่เหรียญเงินเองขนาดขับขนาดนี้นะ มา เหมือนครั้งแรกมันให้ซ้อมมั้งพอซ้อมปั๊บแข่งกับบอทแต่ผมไม่เลือกนะผมแค่เลือกแบบประมาณข้ามด่านเลย อันนี้เลยเนี่ยโหย อ๋อเข้าใจแล้วต้องเลี้ยวข้างบนข้างบนนู้น โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตกโอ้โหเอาใหม่ ทำยังไงจะข้ามไปฝั่งนู้นได้โดยไม่ต้องแบบหลุด โอ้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 หลุด เราลักไก่อย่างนี้ได้ไหม มับ อ๋อไม่ได้ <laughs> กะว่าจะข้ามไปตรงช่องตรงกลางแล้วไปฝั่งนู้นได้เลยไง ไม่ได้ต้องแบบทางนี้ โอ้ย กดรีทำไมเรา เดี๋ยวก็ถอดออกซะเลยปุ่มตัว B เนี่ย โอเคไปไปไปได้อยู่ได้อยู่โอ้ไม่ได้ อยากเกิน มีเทพเจ้านั้นนะที่จะเล่นได้ ชึบชึบอย่าหลุดอย่าหลุดโอ้โหอุ้ยเมื่อกี้เกือบได้แล้วไม่น่ากดรีเลยอ่ะโอ้โห รอบนี้ดิ ขนาดบอดยังเล่นไม่ได้เลยอะ โอ้โหเฮ้ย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 โอ้ ไป ไปกัน ชิดนี่หน่อยปั๊บแล้วก็ทางนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยสวย โอเค คราวนี้เหรียญทองเลย ดูซิมียากกว่านี้ไหม เฮ้ยเริ่มติดใจแล้วเพราะมันมีด่านแบบนี้มาทำให้ไม่เบื่อไง ได้เล่นได้นานๆโอเคอันนี้เจอเลยเนี่ย โอ้ยอย่างกับสเก็ต มับเร่งความเร็วแล้วครับแล้วไปนี่ต่อ โอเคแล้วไงต่อ แล้วไงแล้วไงอ๋อ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ด่านเนี้ย โอเคมีคนตบมือให้เราด้วยป๊อปแปะป๊อปแปะ เป็นแบบประมาณเกมรถโอลิมปิกอะรถเหมือนคล้ายๆรถ F1 เลย มีสองสีเลือกผมลองสีเขียวนี่มันคืออะไร อ๋อบินได้ อ๋อ มับโอเค เดี๋ยวมันต่างอะไรกับสองฝั่งอ๋อมันแค่แบบสมมติเรามาสองฝั่งไงถ้าอีกฝั่งนึงมันบินได้อีกฝั่งนึงน่าเป็นพุ่งจะได้เข้าได้สองฝั่งคงจะเป็นอย่างนั้นเนาะ โอเคดันต่อไปครับ ไปกัน ชึบชึบโอ้ย โอ้ยกระโดด ดอง แค่นี้เหรอ ต้องไม่แค่นี้แน่นอนผมว่าเฮ้ยมันรถเราสั่นรถเราสั่น เหมือนรถทำไมรถเราสั่น โอเคได้เหรียญทองไหม เมื่อกี้ผมกดอะไรไปอ่ะ ได้กด next map นะ อ๋อน่าเลย โอเคครับอันนี้เลยน่าได้ไม่ยากเท่าไหร่ ข้างหน้าเมียบเหมือนมี ชุดช่วยเบรกเลยนะแบบยกเวลาสมมติเราจะเบรกเนี่ยมันจะยกขึ้น โคตรอวกาศอ่ะ น่าจะเป็นรถไฟฟ้านะถ้าผมให้เดาอ่ะโอเค เหรียญทอง ไปดันออกไปเลย โอเค เฮ้ยชอบเริ่มติดใจแล้วสุดตอบเดี๋ยว part ต่อไปดีกว่าไปเล่นออนไลน์ดีกว่าดูที่คนอื่นอาจจะเล่นเก่งขนาดไหนนะผมว่าน่าจะไม่ธรรมดาแหละ เกมนี้แบบแนวนี้ผมว่าน่าฝรั่งน่าจะเล่นเยอะ โอ้ทางดินทางดินดินแดง โอเคเอ้ยอย่างเอาไม่จบเหรอเฮ้ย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  <laughs> ตกได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย เมื่อกี้เราก็นึกว่าเราชนะแล้วที่แถมมันยังไม่ถึง โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วคู่แข่ง โอ้โหหลุดหลุดไม่หลุดโอเค <laughs> เห็นไหม top หนึ่งก็ต้องหนึ่งที่หนึ่งทันเสมอ โอเค ที่หนึ่งครับเหรียญทองไปเลย แต่รู้สึกว่าสนามแข่งกับคนดูมันไกลกันเหลือเกิน อย่างนี้เขาจะมองเห็นแล้วเนี่ย โอเคหลังต่อไปยากไหม ผมว่าไม่น่าเท่าไหร่หรอก เท่าให้เดานะ เบรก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  โอเคครับเรื่อยๆครับ เบรกเบรกเบรกโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ถนนหลายเลนอยู่ ได้แค่เหรียญเงินเองอะ ไม่รู้เกมนี้มันสามารถเปลี่ยนรถได้หรือเปล่านะถ้ามันเปลี่ยนได้ก็น่าจะสนุกอยู่เก็บตังค์ซื้อรถใหม่ซื้ออะไรใหม่แต่งสีแต่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนเข้ามาเล่นเนี้ยมันให้เราเลือกประเทศสัญชาติเราไง โอ้โหอู้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยบ้าไปแล้ว โอเคครับไปกันครับ อุ้ย100 กว่าความเร็วเร็วมากค่อยๆแม่งแซงไปแล้ว โอ้โหแม่งมั่วเหมือนเราครับมั่วเหมือนเราเราถอยหลัง โอเคเราอยู่ที่หนึ่งครับจับทางได้ก่อน ทางลื่นๆ โฮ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  holy shit โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้ดู กระโดดไปเลย โอเคคราวนี้ได้เหรียญทอง มับ ดูด่านต่อไปได้ยากกว่านี้ไหม อยากได้แบบทุกอย่างที่แบบความยากของทุกอย่างมารวมกันในด่านเดียวอะ โอเค อันนี้เลยเนี่ย ทางดินทางดินอู้เบรกเบรก นี่เหิน เบรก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  โอ้โหทางไปเป็นนูนๆไงให้แบบสมมติมาเร็วเงี้ยมันจะหลุดสนามเอา โอ้ทางลื่นทางลื่นครับโอ้โห โอ้โห ต้องใช้ทักษะการดริฟต์นิดนึง ประมาณว่าเลี้ยวซ้ายไปขวาเลี้ยวขวาไปซ้ายอย่างเงี้ย โอเคเราเล่นไปสักพักนึงก่อนให้มันดูแบบหลายๆด่านเลยว่ามันจะยากแค่ไหน โอเคอันนี้อะไรเนี่ยลงดินเหรอ เบรกเบรก อูรัดสนามเลยครับ จะเข้าทำไมสนามอ๋อนี่ <laughs> สายขี้โกง ไม่เอาดีกว่าเผื่อมันเบิกบวกคะแนน โอเค ครับ โอเคยังเหรียญทองอยู่ขนาดเรารัดสนามขนาดนั้นไม่น่าให้เหรียญทองแล้วเนาะ เป็นถ้าเป็นแบบเรื่องจริงนี่คงปรับแพ้ไปแล้วรัดขนาดนั้นนะ มาต่อเลยครับอีกสนามนึง ไป วันนี้สนามทะเลทราย อู้อู้อู้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ครับ นิ่ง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  ก็เหมือนอันเมื่อกี้นี่แต่มันแค่เปลี่ยนแค่ตัวดินเฉยๆ อยากได้ดำเหินแล้วตีลังกาได้อย่างเงี้ย มาได้ท้าทายนิดนึง โอเคมา ไปอย่างนี้ด่านอะไรเนี่ย ชึบชึบชึบโอ้ยนี่น่าลื่นนะเนี่ยเบรกเบรกเบรก ว่าแล้วลื่นจริงๆ ด่านลื่น โอ้ยลื่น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 จัดเลย ยิ่งอยู่บนเลนยิ่งลื่นนะเนี่ย โอ้โหลื่นลื่นลื่น โอ้โหถ้าเล่นกับเพื่อนนี่สนุกแน่เลยในเกมเนี้ย โอ้ยลื่นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ 0 ถึง 100เร็วมากรถคันนี้ ชึบ น่าจะได้แค่เหรียญเงินนะ ไป อันนี้ด่านก๊อปไม่ใช่ด่านก๊อปดิด่านสนามแบบสนามมันสนามก๊อปอะ อ๋อเปลี่ยนแค่หญ้าเหรอสนามเหมือนเดิม เฮ้ยเหมือนอันนี้มีอุโมงค์อะไรแปลกๆด้วย เบรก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  โอเคเปลี่ยนแค่หญ้าจริงๆนึกว่ามันมีอุโมงค์แปลกๆที่แท้เป็นคือเช่นชัยแหละ ชึบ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  มันชอบโหลดแมปนานเกินเกมเนี่ย มาเปลี่ยนทักทีโอ้โหเบื่อด่านยากนะเต็มทีละ อันนี้เลยเนี่ย โอ้โหเหิน เบรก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  โอ้โหมาทุกอย่างรวมประตุ้ม โอ้โหอย่าตกนะอย่าตกนะ โอเคด่านดินครับ โอ้ยเลยเลยเลย <laughs> เอาใหม่ครับ โอเคค่อยๆครับรู้แล้วว่ามันเป็นยังไง เบรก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  เมื่อกี้เจอเบรกปุ๊บเฮ้ยเจอไม่ใช่เจอเบรกเจอบวกคะแนนเลยอะไม่รู้เปิดบวกอะไรบวกดีหรือบวกร้ายก็ไม่รู้นะ อู้ทางขุกขัก โอ้ยอุ้ยอุ้ย เหมือนเจอ damage แบบล้อแบบเบี้ยวๆอ่ะ ดูดิเจอ damage ล้อเบี้ยว โอ้โดนบวกคะแนนอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่ถึงบวกคะแนนไม่เข้าใจเหมือนกัน เบรกเบรกเบรก อ๋อแล้วห้ามเบรกเหรอ ถ้าเบรกก็โดนบวกคะแนนอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่บวกคะแนนบวกเวลา บวกคะแนนมีที่ไหนล่ะ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว รอบนี้ไม่โดน damage ล้อเบี้ยว โอเคดีหน่อยครับ โดนดีก็แรงแรง โอ้โดนอีกแล้ว <laughs> โดนไม่พอแถมไปกดมือกดลีอีก โอเคครับ ชึบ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  ลัดสนามเลยครับโอ้บวกคะแนนยังเยอะ บวกเวลาไม่ได้บวกคะแนน ผมชอบพูดคำว่าบวกคะแนน โอเคโอเคตกไปแล้วครับ นี่ลัดสนาม เข้าเลยได้ไหม <laughs> ลองทะลึ่งเข้าเลยเข้าเลยนะ โอ้ไม่ได้เอาใหม่ดีกว่า โอเคครับไปเรื่อยๆครับ เบรก เบรกเบรก โอ้เบรกนิดนึงเบรกนิดนึงนี่บวกเวลาเพิ่มเลย เฮ้ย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 เบรก คราวนี้ลดเวลา เฮ้ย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  โอ้ย จะถึงชนะอยู่แล้วว่ะ โอเคครับโอ้ยเหิน เบรกเบรกเบรก โอ้ยเหินเหิน โอเครอบนี้สวยอยู่ครับ รอเบี้ยวแล้วเจอ damage โอ้ย <laughs> มือไม่ชอบไปกดรีเนี่ย สงสัยต้องเอาปุ่มรีออกแล้วมั้งเนี่ย มารอบนี้เราสุดท้ายแล้ว ต้องทำให้ได้ นี่ โอเคครับหลุดสนามนิดนึงไม่เป็นไรครับเวลาได้อยู่ โอ้หลุดสนามอีกแล้ว <laughs> โอเคครับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอยากให้เล่นมาพี อยากให้มี part 2หรืออยากให้เล่นต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับคลิปนี้สำหรับวันนี้ผมไปละ